เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
เล่นอะไรดี เล่น minecraft ดีกว่าไหม ทำคลิป <coughs> โอ๊ย เจ็บคอใช่ไหมเลย ทำคลิปไม่เกิน10 นาที โอเค สวัสดีครับอยู่ผมเองนะครับ RPG มโนคุมาไทยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม minecraft นะครับ กับ <coughs> mod ที่มีชื่อว่า Amazon นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้เอาชีวิตรอดไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเอามาลงคลิปหรอก แต่ก็ลงจนได้นะครับ คลิปมันจะไม่เกิน10 นาทีนะครับ หวังว่าไฟล์จะไม่หายนะ กูอยู่ไหนเนี่ย โอเคนะครับ ผมก็เล่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เอ้ย เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว เอ้ย ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ คลิปนี้นะครับจะไม่เกิน10 นาทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมหายไปนานเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ คือถ้าผมทำคลิปสอนเล่น สอน เอ้ย ไม่ใช่ทำคลิปดิ แจกมอดน่ะ คือเขาก็จะเข้ามาดูสัก 2-3 วิ แล้วก็กดเข้าลิงก์ ใช่ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนทำ ผมเชื่อว่าทุกคนทำ คือผมจะไม่สร้างบ้านสักหลังเลยนะครับ เล่นมอดนี้ ผมจะผจญภัย โอ้โห หูฟังพร้อมไมค์นี่มันดีจริงๆเลย ได้เสียงชัดเจน ซอมบี้เดิน นะครับ ผมก็ได้ไปเจอมังกรเขียวๆคุงมานะครับ ก็เลยไปฆ่ามันแล้วก็ได้เขี้ยวมันมา อันนี้ในโทรศัพท์นะ อันนี้ก็ทิ้งๆไปเถอะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้ ทิ้งๆไป โอเค หวังว่าไฟล์จะไม่หายนะครับ ได้แต่หวัง <laughs> อย่าพูดแบบนั้นเลย โอเค อย่าตก อย่าตก ถ้าถามว่าอันนี้ผมเอามาจากไหนนะครับ ผมไปฆ่าตัวตัวหนึ่งที่เป็นตัวม่วงๆ พอฆ่าปุ๊บมันก็ drop อันนี้ลงมาเลย ผมก็เลยได้ที่เก็บของเพิ่ม คือภารกิจของเราคือต้องเก็บบอสทุกตัวในเกมนะ จะมีบอสอะไรบ้างก็ไม่รู้ ถ้าผมจำหลักๆได้ก็คือจะเป็น บอสอัศวิน อุ้ยตกใจหมดคิดว่าตัวอะไร ก็จะเป็นบอสอัศวินนะครับ เป็นบอส น้ำแข็ง แล้วก็เป็นบอส อะไรอ่ะ คือผมจำไม่ได้ โอ้เจ็บ ไอเสียงตัว หยุยๆเนี่ยมัน ลื่นหูซะเหลือเกิน เสียงแบบจึ๋งเงย ต้องออกจากป่า amazon นี้กัน แต่ว่า ผมอยากเจอบอสอะแต่แค่ไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหน เท่านั้นเอง ตัด 2-3 ต้นมานะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วอะ ก็รู้แค่ว่าจะลงเหมืองนะ แต่แค่ หาเหมืองไม่เจอ ขุดไปเลยเพราะผมจะไม่สร้างบ้านนะครับ ทำไมเรายังเก็บมาได้อีก จะเป็นตอนที่เดินลงตรงนั้นแน่ๆเลย เหมือนผมเดินกลับมาทางเดิมหรือเปล่า ผมคิดว่าไอ้บอสตัวนั้นน่ะ เอ้ย พูดผิดไม่ใช่บอสดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ บอส <laughs> ถูกแล้ว อุ้ย พูดอะไร โอ้โห ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนี่ รู้สึกว่า ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานไม่ใช่เพราะอะไร เนี่ย เริ่มพูดกลับมาที่เดิมแล้ว เหมือนไม่ใช่มืออาชีพเลย นะ เอาจริงปะ ก็ผ่านมานานแล้วนะ ที่ ยังไม่มีใครตอบ Q&A เยอะเลยอะ ก็หลักๆก็มีคนตอบ Q&A สัก 4 คนได้ละมั้ง โคตร หมดแรงบันดาลใจเลย เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ผมคงจะตอบ Q&A แล้วก็พร้อมเล่นไปด้วยนะครับ เพราะว่า Q&A มันน้อยมาก นะครับ พูดจริง โคตรน้อยเลยอะ ทำไมไม่ฝึกตอบ Q&A กันบ้างเลย เดี๋ยวรอ 200 ซับครับ ถาม Q&A รอบ2 ถ้าเป็นไปได้ผมจะต้อง ทำอะไร นี่ไง ผมวนกลับมาที่เดิมจริงๆด้วย อันนี้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอานี้ลงคลิปดีเฮ้ย อะไรอะ เอาจริงปะคลิปใกล้จบแล้วเนี่ย แต่ว่าอะไรอะขุดๆมา เฮ้ย เจอเอมารอนเฉยเลยอะ แต่ผมยังไม่เจอหมู่บ้านนะ เฮ้ย ไม่รู้ก็ขุดๆมาก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เสกนะ ผมพูดจริงด้วย ผมไม่ได้เสกนะ เฮ้ย ลงไปเก็บก่อน โอเค ตกใจคิดว่าเจอมังกร <laughs> มังกรเป็นตัวเขียวๆ โอ้โห สองอันใช่ไหม สองอัน โอเค แต่ตอนนี้ต้องการหมู่บ้านมากเลย จะไปหาหมู่บ้านมาจากไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ ผมกระโดดยังไงให้โดน กระโดดยังไงให้โดนแป้น แบบขอบนิดเดียวเองก็ยังจะโดน ไม่เป็นไรครับ ผมมีอาหารอยู่เยอะเลย ผมอยากเจอบอสสักตัวในเกมนี้ ตรงนี้มันเป็นปกติหรือเปล่า ที่เถาวัลย์จะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ทำไมเถาวัลย์เยอะขนาดเนี้ย อันนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ทำไมเถาวัลย์เยอะอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ผมงงมากเลย เถาวัลย์มาจากไหน เนี่ย ฮะ โอ้ กูเจอบอส อ๋อ รู้แล้วเถาวัลย์มาจากไหนครับ ไหนบอสอะ เอ้า ไหนบอส เมื่อกี้เลือดแม่งยังเด้งขึ้นอยู่เลย นี่ไง เอ้า เลือดหาย มึง บอสอยู่ไหนอะ อยู่ในนี้เหรอ ใช่ป่ะทุกคน โอ้ มัน10 นาทีมันอาจจะสั้นไปอ่ะ อาจจะต้องมาต่อคลิปหน้านะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เมมมันเยอะกว่านี้เนาะ มาต่อ part 2นะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แต่ไม่ต้องแชร์ก็ได้คนส่วนใหญ่จะไม่แชร์นะครับ ถ้าใครที่ชอบคนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบคนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะให้ผมนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปและไม่ขี้เกียจแบบนี้อีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ